สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการใช้เครื่องสับหั่นต้นกล้วย ที่ตอนแรกผมก็หาอยู่นานว่าจะเอา ไอ้เครื่องนี้ มาใช้ยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ มีดสับ สับกว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ยมันก็เสียเวลามาก เพราะเวลาเราล้มกล้วยมาทีหนึ่งเนี่ยกล้วยต้นใหญ่ๆ กว่าเราจะหั่นมาเป็นชิ้นๆได้เนี่ยมันจะเสียเวลามาก ผมก็ไปติดต่อกับเสี่ยเป้ที่ร้านท่าพระเกษตรยนต์ เขาก็ออกแบบมาให้ผมมาหลายหลายเวอร์ชันเลย ก็มีการแก้ไขปรับปรุงกันมา จนได้เวอร์ชั่นที่ถูกใจแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ การติดตั้งก็ง่ายมาก เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ จะ ทางร้านท่าพระเกษตรยนต์เนี่ยเขาก็จะติดตั้ง มอเตอร์ต่อไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย เราแค่ต่อไฟเข้ากับเบรกเกอร์ตัวนี้ จากไฟบ้านธรรมดาเลย เราก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูสาธิตวิธีการ หั่นสับหั่นกันนะครับ อ พอพอเราใส่ลำต้นกล้วยเข้าไปที่บริเวณนี้ มันก็จะถูกหั่นเป็นชิ้นๆลงมาที่ ช่องข้างล่างนี้ เราก็หาภาชนะมารองรับ พอดีพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ชั่วคราว ผมยังไม่ได้ไม่ได้ทำเป็น พื้นที่ถาวร เดี๋ยวรอผมสร้าง ห้องอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะทำแท่น อันนี้เราใช้ชั่วคราวกันก่อน เราทำให้ดูสาธิตวิธีการใช้ เริ่มต้นเราก็ลอง เอาต้นกล้วยเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นกล้วย เอามา แล้วเราก็เปิดเครื่อง อย่างนะครับ เราก็ลองดูอ่าลองดูที่ตรงนี้นะ มันก็จะค่อยๆออกไป ค่อยๆ อ่ะเรา ตอนนี้เราก็จะได้กล้วยมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ เราก็ปิดเบรกเกอร์นี้เราจะเห็นกล้วยถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดนี้ ซึ่งตรงเนี้ยถูกใจมาก เพราะเราอยากได้ต้นกล้วยนี้อ่ะเรามาดูว่าไอ้ต้นชิ้นเล็กๆเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไรอ่ะตามมาเลย จากตัวอย่างเนี้ยผมจะเอามาคลุม พื้นที่เพาะปลูก เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมันจะ มันจะ แล้งมาก เราใช้วัสดุพวกนี้คลุมดิน มันจะทำให้เก็บกักความชื้นได้ได้สูง แล้วเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเยอะ พอเรารดน้ำเข้าไปเนี่ย น้ำมันจะไม่สามารถระเหยขึ้นไปได้อย่างง่ายดาย มันก็จะถูกเก็บกักเอาไว้ที่ บริเวณที่เราคลุม ดูอย่างตัวอย่างพวกนี้ จะเห็นว่านี้มันก็งอกงามดี มะนาวต้นนี้ก็ติดดอกติดผลดี ใช้ได้ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้มันเยอะ เพราะว่าเราสามารถเรามีวัสดุคลุมดินแล้ว เราก็เอาปุ๋ยพวกนี้โรยเข้าไปเลย โรยรอบตรงนี้ พอเรารดน้ำไป มันก็จะค่อยๆซึมลงไป มันก็จะเก็บกักความชื้นไว้ข้างใต้ ให้เพียงพอกับที่ต้นไม้ต้องการ บางคนเขาก็จะเอาพวกนี้ไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่าง เบื้องต้นของการใช้งาน เครื่องสับหั่นกล้วย โอเค ขอบคุณมากครับ